สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ วันนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน 2025 ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่ต้องบอกว่าหลายคนกำลังจับตามองมาก ๆ เลย ก็คือความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Ripple แล้วก็ XRP ครับ ไม่ใช่แค่ข่าวลือนะครับ แต่เป็นการเข้าซื้อกิจการจริง ๆ ด้วยเงินสดก้อนใหญ่เลย แล้วก็ปรากฏการณ์ใหม่ที่เราเรียกว่า XRP Treasuries
อืม ใช่ค่ะ คือการที่บริษัทใหญ่ ๆ เนี่ยเริ่มเข้ามาซื้อ XRP เก็บไว้ในคลังของตัวเองกันอย่างจริงจังแล้ว
น่าสนใจมากครับว่า เอ๊ะ นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นยุคใหม่ของ XRP จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ช่วงการสะสมพลังก่อนเกมใหญ่จะเริ่มขึ้นกันแน่ ลองมาคุยกันดูครับ เริ่มจากเรื่องที่ Ripple เขาทุ่มเงินซื้อกิจการก่อนเลยดีกว่าครับ ตั้งแต่ต้นปี 2025 นี่เห็นว่าใช้เงินไปเกือบ 4,000 ล้านดอลลาร์แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เยอะมาก
ซื้อบริษัทที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินหลายเจ้าเลย อันนี้คือซื้อกิจการเลยนะ ไม่ใช่แค่ร่วมมือ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจนะคะ คือบริษัทที่เขาซื้อเข้ามาเนี่ย อย่างเช่น Hidden Road ที่ทำพวก Prime Brokerage หรือว่า Rail Payments ที่เป็นระบบชำระเงิน G Treasury บริหารคลัง Palisade ดูแล Crypto Wallet พอเอามารวมกันปุ๊บเนี่ย มันทำให้ Ripple กลายเป็นเหมือนผู้ให้บริการที่ครบวงจรมาก ๆ เลยค่ะ
ครบวงจรยังไงครับ
ก็คือมีตั้งแต่ส่วนที่คล้ายๆ ธนาคารย่อย เป็นโบรกเกอร์ เป็นผู้ดูแลสินทรัพย์ มีระบบชำระเงินของตัวเอง มีระบบบริหารคลังสินค้า คือจบในที่เดียวเลย กลยุทธ์นี้มันเหมือนกับว่า Ripple กำลังซื้อโลก TradFi เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวเองเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ชวนให้เขามาใช้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
โห เหมือนสร้าง Ecosystem ทางการเงินของตัวเองขึ้นมาเลยนะครับเนี่ย แล้วนอกจาก Ripple จะซื้อบริษัทอื่นเข้ามาแล้ว ตอนนี้บริษัทอื่นๆ ก็เริ่มซื้อ XRP เก็บกันเองด้วย ที่เรียกว่า XRP Treasury ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ดูไม่ใช่เกมรายย่อยแล้วนะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ เป็นเกมของสถาบันแล้วจริง ๆ ตอนนี้มีอย่างน้อยๆ ก็ 13 บริษัทแล้วนะคะ ที่ประกาศตัวว่าเป็น XRP Treasury อย่างตัวอย่างชัดๆ ก็ Evernorth ที่ถือ XRP มูลค่าเป็นพันล้านดอลลาร์เลย หรือ Trident อีก 500 ล้าน แล้วก็มีอีกหลายเจ้า
พันล้านดอลลาร์
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจกว่าแค่การถือเฉยๆ คือบางบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้ถือเก็บไว้อย่างเดียว แต่ยังเอา XRP ไปใช้ประโยชน์ต่อด้วย อย่างเอาไปวางบน Flare Network เพื่อสร้างผลตอบแทน
อือฮึ
อันเนี้ยมันก็ชี้ให้เห็นว่าเขามองเป็นการลงทุนระยะยาวนะ ไม่ใช่แค่แบบถือรอราคาขึ้นเฉย
แล้ว Evernorth ที่ว่าถือเยอะๆ นี่มีข่าวด้วยว่าจะ IPO เข้า NASDAQ
ๆ ใช่ค่ะ
แล้วใช้ชื่อย่อหุ้นว่า XRPN ด้วย
อันนี้น่าจับตามาก
แถมยังบอกว่าจะระดมทุนเพิ่มอีกพันล้านดอลลาร์เพื่อไปซื้อ XRP จากตลาดเพิ่มอีก โห แบบนี้มันเหมือนกำลังจะมี เครื่องดูด XRP ระดับสถาบันเกิดขึ้นจริง ๆ เลยนะครับเนี่ย
มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงประเด็นร้อนถัดไปเลยก็คือเรื่อง Spot XRP ETF ที่หลายคนก็ลุ้นกันอยู่
อืม ใช่ค่ะ รอคอยกันมานาน
กำหนดเส้นตายของกลตสหรัฐสำหรับกองแรกของ Franklin Templeton ก็คือ 14 พฤศจิกายนนี้และไม่กี่วันเอง แล้วก็ยังมีอีก 4 สถาบันใหญ่รอคิวอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ ตลาดนี่คาดการณ์กันเยอะมากว่าโอกาสอนุมัติในปีนี้สูงมาก
สูงแค่ไหนครับ พอมีตัวเลขไหม
ๆ ก็มีนักวิเคราะห์จาก JP Morgan เขาประเมินไว้นะคะว่าถ้า XRP ETF ได้รับการอนุมัติเนี่ย อาจจะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเข้ามาได้ถึงประมาณ 3-8 พันล้านดอลลาร์ในปีแรกเลยนะคะ
3-8 พันล้าน
ใช่ค่ะ ลองคิดภาพตามนะคะว่าถ้าทั้งเงินจาก ETF บวกกับการซื้อสะสมของ XRP Treasuries ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ แล้วก็ความต้องการใช้ XRP จริง ๆ จากบริษัทที่ Ripple ซื้อเข้ามา ถ้าทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน มันจะสร้างเขาเรียกว่าโครงสร้างความต้องการหรือ structural demand ให้กับ XRP ที่แข็งแกร่งมาก ๆ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพานักลงทุนรายย่อยเป็นหลักเหมือนเมื่อก่อนเลย
ฟังดูมีแต่ปัจจัยบวกเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วฝั่งเทคโนโลยีของตัว XRP Ledger เอง ก็เห็นว่ามีอัปเดตใหญ่เหมือนกัน เรื่อง Native Lending กับมาตรฐานสินทรัพย์ใหม่ MPGS ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็สำคัญมาก ถ้าการอัปเกรดตัวนี้สำเร็จนะคะ ตัว XRP Ledger จะไม่ได้เป็นแค่เครือข่ายสำหรับโอนเงินแบบเดิมๆอีกต่อไป แต่มันอาจจะกลายเป็นเหมือนศูนย์กลาง DeFi สำหรับสถาบันการเงินได้เลยค่ะ ตัว MPTS หรือ Multi-Purpose Tokens เนี่ย มันจะทำให้การสร้างและจัดการสินทรัพย์ดิจิทัลที่ซับซ้อนต่างๆ บนเครือข่ายทำได้ดีขึ้นเยอะเลย ถือเป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่ค่ะ
โห ทั้งฝั่งธุรกิจฝั่งเทคโนโลยี ดูมีพัฒนาการที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ แต่คำถามที่ผมว่าหลายคนคงคาใจเหมือนกันก็คือ แล้วทำไมราคา XRP มันถึงยังดูนิ่ง ๆ ไม่ค่อยไปไหน ไม่พุ่งแรงเหมือนข่าวดีที่ออกมาเลยล่ะครับ
อือันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือมันก็มีปัจจัยกดดันอื่น ๆ ในภาพรวมอยู่เหมือนกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐที่ยังอยู่ในระดับสูงอยู่ มันก็ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงโดยรวม รวมถึงคริปโตเนี่ยอาจจะยังไม่น่าดึงดูดเท่าที่ควร
อืม เข้าใจได้ครับ
แล้วก็มีความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกโดยรวมด้วย อันนี้ก็มีส่วนกดดันอยู่ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่า Bitcoin Dominance หรือส่วนแบ่งตลาดของ Bitcoin เนี่ยมันยังสูงมากอยู่เกือบๆ60%
ใช่ครับ ยังเป็นพี่ใหญ่
ซึ่งมันก็เหมือนดูดสภาพคล่องหรือดูดเงินส่วนใหญ่ออกจาก altcoins ตัวอื่น ๆ ไปเยอะเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
แล้วก็อีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องของคู่แข่ง
คู่แข่งนี่หมายถึงใครครับ
ชัดเจนที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็น Solana ค่ะ คือ Solana เนี่ยมาแรงมาก ๆ โดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าที่เป็นสถาบัน มีปริมาณการประมวลผล stablecoin บนเครือข่ายเยอะมาก ๆ แล้วก็มีข่าวล่าสุดเลยที่ Western Union ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีความร่วมมือกับ Ripple นะคะ ก็หันไปเลือกใช้ Solana สำหรับการทำธุรกรรม stablecoin แทนแล้วด้วยซ้ำ
อ้าว จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าการแข่งขันในตลาดโครงสร้างพื้นฐานสำหรับสถาบันเนี่ย มันดุเดือดมาก ๆ จริง ๆ
เข้าใจเลยครับ สรุปคือสถานการณ์ตอนนี้มันก็มีทั้งปัจจัยบวกที่เกิดขึ้นจริง ๆ ที่เราเห็นเห็นกัน ทั้งเรื่อง Ripple ลุยซื้อกิจการ สถาบันเริ่มเข้ามาถือ XRP ความหวังเรื่อง ETF แล้วก็การอัปเกรดระบบครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ ปัจจัยบวกเยอะ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความท้าทายจากสภาวะตลาดโดยรวม ทั้งเรื่องดอกเบี้ย เศรษฐกิจ แล้วก็คู่แข่งที่น่ากลัวอย่าง Solana ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ดังนั้นคำถามสำคัญที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปก็คือ 1. ถ้า ETF ผ่านจริง ๆ แล้ว XRP Treasuries มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย มันจะสามารถสร้างแรงซื้อที่ต่อเนื่องและยั่งยืนที่เรียกว่า structural bid ได้จริงแค่ไหน และ 2. ในสมรภูมินี้ Solana จะสามารถชิงส่วนแบ่งตลาดโดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าสถาบันไปจาก Ripple ได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าจะเป็นปัจจัยชี้ขาดสำคัญเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังเห็นกันอยู่นี้ มันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่หลายคนคาดหวังว่าเป็น XRP Super Cycle ก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นแค่ช่วงของการเตรียมความพร้อม ตั้งฐานที่ยังต้องรอปัจจัยบางอย่าง หรือจังหวะเวลาที่เหมาะสม มาปลดล็อกจริง ๆ ก็เป็นไปได้นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าการเจาะลึกแบบนี้ช่วยให้ทุกท่านตามทันโลกคริปโตได้ดีขึ้น ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญๆในโลกคริปโตกันครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ